กินได้ดิ หืม
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิ้ล อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อืม
กินจะแอปเปิ้ล มันก็ กินไหมจ๊ะ
ไม่กินค่ะ กินแล้ว กินแอปเปิ้ลเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำกันนะคะ
ค่ะ
โอเค รีบกินเลย เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
ลองตั้ง เดินนิวค่ะให้อาบน้ำ
เอ้า เจ็บนิ้วก็อาบได้ค่ะ เห็นแม่เจ็บนิ้วแม่ยังอาบเลย ถอดผ้าเลยอาบน้ำไป ไปเลยอาบน้ำก่อนเร็ว ทำอะไร
สีขาว
ทำอะไรนะ
ว้าว
แปรงฟันเหรอ
อืม โอ๊ย
แล้วเปิดฝา
ควายหนึ่ง
อืม อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาแป้ง
มาผมเลยนะ
อืม มัดแบบนั้นก็พอแล้วนอนได้แล้ว ได้แล้วมัดอย่างนั้นน่ะ ใส่เสื้อเลย
แต่งแล้วไปนอนในป่า
อุ้ย นั่นตุ๊กตาของใครน่ะ
ตาของฉัน
ของใคร ชื่ออะไรตุ๊กตาชื่ออะไร มีชื่อเปล่า
มอลลี่
มอลลี่เหรอ ใครซื้อให้
แม่
แม่ซื้อให้ตอนไหน?